มาแล้วครับ มาแล้วครับ วันที่ 9 วันที่ 9 ครับ วันที่ 9/1/68 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นแนวทางของวันที่ 9 มาเน้นๆ มาเนื้อๆ ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ เป็นแนวทางของวันที่ 9 วันที่ 9 ครับผม อย่าลืมนะครับ มากันแล้วครับ 073 73 07 03 073 07 03 07 ครับผม 07 03 ครับ 01 08 13 78 มานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ ตัวกันสี่ตัว อย่าลืมนะครับ วันที่ 9 ครับผม เอาไปเรื่อยๆ ครับ เอานี่ดูเลยครับ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินก็อยู่ด้วยกันครับผม ดูไปเรื่อยๆ ครับผม มาดูวันที่ 9 ครับ วันที่ 9 ครับ วันพรุ่งนี้ครับ วันที่ 9 ครับ นี่ครับ มาแล้วครับ วันที่ 9 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 9/1/68 วันที่ 9/1/68 ลาวสตาร์ นอยทั่วไป นอยสามัคคี ลาวพัฒนา มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ 949 949 49 99 18 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ 119 29 66 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม มาตำนานของวันที่ 9 ครับผม ไปดูครับ มัด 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 อุ้ย พูดอะ เอามาใส่นี่มัดนี่ เฮ้ย มานายลูกได้บัดนี้ ครับ ครับ เดี๋ยวได้กิน ได้กิน ได้กิน พ่อเฮ็ดอันนี้แป๊บหนึ่งนะ ปล่อยหุ่นไป นี่ครับ วันที่ 9 เอาไปดูวันที่ 10 กันเลยครับ ดูวันที่ 10 ครับ น้องแมวหิวข้าวครับ มาแล้วครับ วันที่ 10/1/68 วันที่ 10/1/68 ลาวสตาร์ นอยทั่วไป นอยสามัคคี นอยพัฒนา มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ดูเป็นแนวทางครับผม อย่าลืมนะครับ วันที่ 10/1/68 วันที่ 10/1/68 ลาวสตาร์ นอยทั่วไป นอยสามัคคี นอยพัฒนา วู้ฮู้ ลาวสามัคคี มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกับ อ.ดงนาเพลินครับ ครับ 917 917 17 19 12 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 10 กับลาวพัฒนาครับ 11 16 76 แมวน้อย แมวน้อย มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ แนวทางของน้องแมวครับผม นี่เป็นแนวทางของน้องแมวนะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาของน้องแมวครับ 917 917 17 19 12 ครับ แล้วมีตัวกันครับ 11 16 76 มานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ แมวน้อย แมวน้อย โทร 061 082 7735 ทำบุญด้วยนะครับ อ.ดงนาเพลินครับผม อ.ดงนาเพลิน มาแล้ว มาแล้ว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกับ อ.ดงนาเพลินได้เลยนะครับ วันที่ 10 ครับ เอา ให้ดูวันที่ 11 ครับ อ่ะ ก่อนจะดูวันที่ 11 ดูวันที่ 10 อีกก่อนครับ ชอบ ห้วย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 10 มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 10/1/68 วันที่ 10/1/68 ลาวสตาร์นอยทั่วไป ลาวสามัคคี นอยสามัคคี นอยพัฒนา มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ ลาวสตาร์นอยทั่วไป ลาวสามัคคี นอยพัฒนา ลาวพัฒนาครับ วันที่ 10 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ตัวรักตัวชอบตัววงกลมครับ 18 6 86 18 16 แล้วมีตัวกัน 13 19 33 โอ้ย 39 ครับผม ชอบก็จัด 33 เอาอีกแล้วครับ เอา อาจจะเป็นไปได้นะครับ เอา <laughs> หลงว่า 33 ก็ที่ 33 นะครับ บ่เขียนเว้าครับ เอา 33 หลงเว้าดีคักนะครับเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเด้อ ดูเอาเลยนะครับ ดูเอาเลยนะครับ วันที่ 10/1/68 มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม วันที่ 10/1/68 ครับ นะครับ แล้วมาดูนี่ครับ วันที่ 11 วันที่ 11 ก็มานะครับ วันที่ 11 ก็มานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 11 ครับผม มาแล้ว มาแล้วครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 11 อย่าลืมนะครับ วันที่ 11/1/68 วันที่ 11/1/68 ลาวสตาร์นอยทั่วไป นอยสามัคคี นอยพัฒนามาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เอา นอยทั่วไป ลาวสามัคคี นอยพัฒนาครับผม 065 65 0650 ครับ 065 0656 6550 065 65 0650 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความเพลิดเพลินครับ มาแล้วครับกับ อ.ดงนาเพลินครับ วิดีโอนี้ทำสำหรับผู้ใหญ่ ไม่ได้ทำสำหรับเด็ก ทำสำหรับผู้ใหญ่อย่างเดียวเท่านั้น นั้น นั้น นั้นครับผม นี่นะครับ ทำสำหรับผู้ใหญ่อย่างเดียวครับ ไม่ได้ทำสำหรับเด็กเลยนะครับเด้อ ฟังดีๆ นะครับเด้อ 06565 0650 ครับ อย่าลืมนะครับ มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกัน 95 09 แล้วก็ 20 ครับ มาแล้วครับ อ.ดงนาเพลินครับ 061 082 7735 ครับ เดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยรัฐบาลไทยครับ ดูวันที่ 11 ครับ ดูวันที่ 11 ของ นี่ครับ มาดูวันที่ 11 อีกครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 11 ครับผม มาแล้วครับ โอ้ ทีนี้มาเต็มๆ เลยครับ 6045 6045 ครับผม มาเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ 45 60 แล้วก็ 04 ครับผม ตัวกันมี 42 64 65 95 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม มาแล้ว มาแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้วครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ลืมนะครับ วันที่ 11 ครับผม 9 10 11 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเนาะ 9 10 11 ครับ อาจจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเนาะ โอแม่นครับ เอาวันที่ 10 ยังมีลาวพัฒนาครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเนาะ นี่นะครับ ทีนี้เรามาปิดท้ายด้วยครับ ปิดท้ายด้วยรัฐบาลไทยครับ ปิดท้ายด้วยรัฐบาลไทยครับ มาแล้วครับ รัฐบาลไทยมาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ รัฐบาลไทยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเด้อ รัฐบาลไทยครับ เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยมาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ โอ้ ครับ อย่าลืมนะครับ มานะครับ ชุดแรก 248 248 768 แล้วก็ 01 014 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยล้วนๆ ครับ นี่ครับ 48 24 28 ครับผม แล้วมีอีกครับ 68 68 แล้วก็ 76 78 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ดูเพื่อความเพลิดเพลิน ดูเพื่อความสนุกสนานกับช่องดงนาเพลินครับ